กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภากับผมพลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัตถ์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่างประเทศ ในคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ ก่อนอื่นผมขออนุญาตทบทวนพื้นฐานของแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นงานต่างประเทศ เพื่อความเข้าใจสั้นๆนะครับก่อนที่จะเรียนถามท่านผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านท่านประธานวุฒิสภาเกี่ยวกับการติดตามเสนอแนะเร่งรัดในวันนี้นะครับ สำหรับงานด้านการต่างประเทศเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติโดยมีแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่างประเทศเป็นกรอบและแนวทางในการดำเนินงาน ด้านการต่างประเทศของไทยนะครับ สำหรับแผนนี้เรียกสั้นๆว่าแผนการต่างประเทศ ห้า เอส ห้า มี นะครับซึ่งประกอบด้วย ห้า แผนย่อยนะครับโดย S ตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของความมั่นคงนะครับเป็นแผนย่อยที่หนึ่งเรื่องความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างประเทศหรือ security นะครับมีตัวชี้วัด มีค่าเป้าหมายที่ชัดเจนจะเห็นได้ว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้สำหรับปี หกหนึ่งหกห้า ก็ดีขึ้นหรือเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าถึงสิบ นะครับ สำหรับแผนแม่บทแผนย่อยตัวที่สองนะครับ เรื่องของความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศนะครับอันนี้ก็มีเป้าหมายมีตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับซึ่งเป็นกลไกเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานและก็การติดตามเสนอแนะเร่งรัดของคณะกรรมาธิการที่ผ่านมานะครับ สำหรับแผนย่อยที่สามนะครับก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับการพัฒนาที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลและพันธกรณีระหว่างประเทศหรือ standard นะครับซึ่งก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมีตัวชี้วัด สามตัวชี้วัดนะครับแล้วก็มีค่าเป้าหมายเพิ่มขึ้นดีขึ้นร้อยละห้าถึงสิบในช่วงห้าปีนะครับ สำหรับแผนย่อยที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมสถานะและบทบาทของประเทศไทยในประชาคมโลกนะครับอันนี้ก็มีเป้าหมายตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายนะครับซึ่งก็เป็นกลไกที่ใช้ดำเนินการนะครับแผนย่อยที่ห้าก็เช่นกันนะครับเป็นเรื่องของ การ ต่างประเทศที่มีเอกภาพและบูรณาการนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญก็ มีการติดตามเสนอแนะเร่งรัดในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ สำหรับ ในเรื่องนี้นะครับก็ในภาพรวมแล้วมติครม.นะครับเมื่อวันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้กำหนดให้กระทรวงการต่างประเทศเป็นหน่วยงานเจ้าภาพหลัก รับผิดชอบแผนแม่บทนี้นะครับซึ่งจะต้องทำหน้าที่บูรณาการ งานด้านการต่างประเทศให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและบรรลุเป้าหมายตามกรอบเวลาที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในช่วงสองปีที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ ได้ติดตามการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับทราบถึงการดำเนินงานด้านการต่างประเทศของไทยนะครับซึ่งมีจุดเน้นเกี่ยวกับการส่งเสริมความสัมพันธ์กับต่างประเทศ มีห้าเรื่องที่สำคัญในกรอบการต่างประเทศ ห้า เอส ห้า มี ได้แก่การรับมือกับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ สอง เรื่องการเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า สาม เรื่องการรักษาสมดุลในการดำเนินงาน กับนโยบายกับประเทศต่างๆ สี่ การเสริมสร้างบทบาทและภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลก และ ห้า การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชนนะครับ อย่างไรก็ตามคณะกรรมาธิการยังเห็นว่า ปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายก็คือการทำงานอย่างมีเอกภาพและบูรณาการ โครงการต่างๆภายใต้แผนแม่บทประเด็นการต่างประเทศเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานที่ต้องการความชำนาญเฉพาะ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่สามารถทำเองได้ทั้งหมด ดังนั้นคณะกรรมาธิการเห็นว่าการจัดทำแผนบูรณาการ งานด้านการต่างประเทศจึงเป็นเรื่องสำคัญ เป็นการกำหนดทิศทางการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานให้มีความสอดคล้องกัน นอกจากนี้ยังมีเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งท่านประธานกรรมาธิการก็ได้กล่าวไปแล้วนั้น คณะกรรมาธิการก็ได้รับทราบจากกระทรวงต่างประเทศว่าไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณที่เพียงพอ งบประมาณสำคัญบางโครงการถูกตัดหรือถูกชะลอออกไปเป็นต้นนะครับ จะทำอย่างไรเพื่อให้การบริหารงบประมาณที่มีอยู่มีความสอดคล้องคุ้มค่าและตอบสนองต่อแผนแม่บทประเด็นการต่างประเทศ อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งประเด็นต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการสอบถามเพื่อเร่งรัดในวันนี้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมมีเรื่องที่จะเรียนถาม ผ่านท่านประธานไปยังผู้แทนกระทรวงต่างประเทศสามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือขอรับทราบว่าการดำเนินงานในห้วง ที่ผ่านมานะครับเกือบจะครบห้าปีของ ห้วงแรกของยุทธศาสตร์ชาตินะครับในปีหกห้าที่ถึงนี้ กระทรวงต่างประเทศได้ประเมินผลอย่างไรนะครับมีปัญหาที่ต้องทบทวนแก้ไข อย่างไรหรือไม่สำหรับการดำเนินการสำหรับห้วงห้าปีต่อไป ตัวอย่างเช่นในเรื่องของตัวชี้วัด งานด้านการต่างประเทศซึ่งคณะกรรมาธิการเห็นว่ายังไม่สามารถประเมินผลสัมฤทธิ์ได้อย่างแท้จริงในบางกรณี งานด้านการต่างประเทศไม่สามารถวัดค่าออกมาเป็นตัวเลขได้นะครับ สำหรับเรื่องที่สอง ในกรณีที่งบประมาณรายจ่ายประจำปีบางโครงการถูกชะลอหรือถูกตัดออกไป ซึ่งส่งผลต่อ การดำเนินงานเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าว ท่านได้มีการเตรียมแผนงานล่วงหน้า หรือมีการทบทวน แผนการใช้จ่ายให้มีความสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไรนะครับ เรื่องที่สามขอรับทราบความคืบหน้า ในการจัดทำแผนบูรณาการงานด้านการต่างประเทศ ในลักษณะที่สามารถบริหารงานในรูปแบบที่ทำให้เกิดความสอดคล้องระหว่างกระทรวงต่างๆ เพื่อให้การขับเคลื่อนแผนแม่บทเป็นไปอย่างมีเอกภาพและบูรณาการ ขอบคุณครับ